ครับสวัสดีครับวันนี้คิดเป็นทำได้นะครับขอนำเสนอ เกี่ยวกับการติดพ่วงข้าง แบบสลักนะครับนี่ถอดไว รถเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับอ่า เราก็ <coughs> มาดูกันนะครับว่า พ่วงข้างตัวนี้นะครับนะเป็นสั่งต่อ อ่ายาวพิเศษหน่อย คือใส่ใส่เข่งได้ได้สองหลัวปิดท้ายนะครับคือเขาเอาไปบรรทุกทุเรียนนะครับนะว้าวๆตรงนี้ก็คือใส่เข่ง นะเข่งหกสิบกิโลเข่งสละเข่งใหญ่ นะครับ อ่าความมาตรฐานนะครับ ความมาตรฐานของตะเกียบนะเหล็กหนาสี่หุนนิ้วครึ่ง อ่าสปริง รถยนต์รถมิตซู อ่ามิตซู <coughs> มิตซูไซโครนนะครับสตาร์ดามใหญ่ไปหน่อยนะ อ่า ก็ให้มาดูด้านหน้าหน่อยนะครับตัวนี้ นะตัวนี้ก็ อยู่ในราคาสั่งทำนะครับนะ เจ็ดพัน กว่าบาท นะครับนี่ อ่า ครับบาง ท่านก็ ชอบแบบสปริงบางท่านก็ชอบแบบโชคแล้วแต่นะครับว่า อ่า เราได้ใช้แบบไหน นะ อ่าวันนี้ผมก็นำเสนอตัวนี้ย้ำเพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมมีฝาท้ายนะปูพื้นด้วยอ่าถ้าไม่เอาปูพื้นก็ อ่าลบออกแปดร้อยนะครับถ้าเพิ่มล้อแม็กก็เพิ่มแปดร้อยบาทนะครับตัวนี้นะอ่าเดี๋ยวผมจะไปถอดให้ดูว่าการใส่สลักเนี่ยมันสะดวกตรงไหนบ้างนะครับหนึ่งไปต่อทะเบียน สองส่งเด็กไปนักเรียนอ่าส่งเด็กไปโรงเรียนนะสาม อ่าอ่าถอดออกไปในทางเล็กส่วนตัวอ่า ถ้าเราใส่ใส่พ่วงล่ะเราใส่พ่วงเราก็สะดวกเราก็มาใส่ อ่าถอดถอดใส่ใส่ อย่างนี้ก็สามารถนะใช้ได้สองระบบ นะอ่ารถคันนี้ใช้ได้สองระบบสะดวกอิสระ นะครับ อเนกประสงค์ อ่าเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถอดครับ ครับเรามาดูวิธีการถอดนะถอดขาตั้งครับ ขาตั้งลงยกนิดนึง นี่ ยกนิดนึงนะครับ อ่าตั้งขาตั้งเรียบร้อยแล้วเราจะดึงตัวไหนก่อนก็ได้ครับ บิดรถออกนิดนึงเข็นออกเลยครับนี่ พอสะดวกครับ นะอ่าถึงเวลา ถึงเวลาเราใส่นะครับเราก็จะใส่ในตำแหน่งเดิมนะหรือจอดพื้นเรียบเหมือนเดิมเหมือนกันอ่าเดี๋ยวผมจะไปจัดใส่ นะครับ วิธีการใส่ ลงเข้าไป เอียงเข้าไป กลับมาหา นะ ข้างหน้าก่อน โอเคเรียบร้อย เอาขาตั้งขึ้น ก็เรียบร้อยครับ ครับก็ เอามาให้ท่านดูนะครับว่า มันสามารถนะครับพ่วงข้างของเรานะฮะสามารถใส่ได้สองหลัวโดยปิดฝาท้ายนะครับนะปิดฝาท้ายได้เลยแล้วทรงก็ไม่ใหญ่นะครับรถจะทรงไม่ใหญ่ นะจะพอดีพอดี นะฮะไม่เกะกะไม่กว้างขวาง นะครับการหยิบหูหลัวนี่ก็อ่าไม่ชนกับพื้นนะครับเพราะว่าทรงมันต่ำนะครับ อ่านี่ นะ เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเว้าออกมาเยอะหน่อยนึงอ่า